สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามความฝันกับคุณยายท่านหนึ่งเนาะค่ะได้ยินว่าคุณยายฝันดีฝันเด็ดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันอีกแล้วว่าสั่นเที่ยวนี้เฮากับ่รอช้าเนาะค่ะคำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของคุณยายพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าป้าแรงนี่ฝันดีเมื่อคืนนี่ก็เลยมาติดตามตัวเลขความฝันนำป้าแรงเนาะค่ะเนาะป้าแรงฝันว่าจังไดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังเลยค่ะ
กับฝันเมื่อคืออันคืนนี่ฝันนั่นได้ไปกรีดยางกับเมื่อยได้อันก็เลยไปนอนพัก
ค่ะ
อืม
นอนบานก็ฝันเห็นอันครู่บาเพิ่นมาเพิ่นว่าอันมาหยังด่าเพิ่นว่าก็เลยว่า
ค่ะ
โอ้ย ก็มาขอสู่ขอดาบนี่ได้อยากร่ำอยากรวยว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพิ่นมาจากคนค่ะจักองค์
มาจากองค์คะ
มา มามา
เพิ่นมาจากลูกอืม
มาลูกหนึ่ง
เพิ่น
อ๋อ
กับ
มาจากลูก
มารูปหนึ่ง
กับแม่ออกผู้หนึ่งกับเด็กหน่อยผู้หนึ่ง
อื
อ๋อ ค่ะ
ม เพิ่นว่าจังใดบัดที่นี่
เพิ่นก็ว่าอัน
เพิ่นย่างมา
เพิ่นก็ว่าอันมามาเฮ็ดหยังด่ะโอ้ยก็มาขอโศกขอลาบนี่ด่ะอย่าอัน อัน อยากอยากรวยว่าสิให้อยู่ว่าล่ะในความฝันว่าสิให้อยู่เพิ่นว่า
อืม
อ๋อ คุณป้านี่ถามเพิ่นแม่นบ่คะ
แม่น
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าให้ไปจุดธูปอันสามโลกเพิ่นว่าสิให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
อืม แนวปลาแรงเพิ่นก็เฮ็ดเบียกเมื่อยเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากรวย
เฮ็ด
เพิ่นนอนคิดไปเพิ่นก็เลยฝันเพิ่นว่า
ลำบากหลาย ลำบากหลายก็เลยอันคิดไป
ลำบาก
ค่ะ จังไดบัดนี้คะป้าแรง
เพิ่นบอกว่าจังไดล่ะพระเพิ่นให้โชคให้ลาภปลาแรงบ่
จุดถูกทูบแล้วเป็นไปจังไดนอบัดเนาะ
เพิ่น เพิ่นก็ว่าสิให้โชคให้ลาภใหญ่อยู่
อื
ค่ะค่ะค่ะ
ม
อันโตเลขนี่เพิ่นให้เพิ่นให้เบิ่งนำธูปบ่ครับ หรือว่าเพิ่นบอกเป็นโตมาเลย
เพิ่นก็ว่าให้เบิ่งนำอันธูปนะว่าแม่นแปดสามน่ะ
อืม จุดธูปแล้วเลขเลขมันออกน้ำธูปแม่นบ่ครับ
อ๋อ
แม่น
แปดสามโต๊ดจึงคืงเลยบ่ครับนี่
แม่น
อืมมีสองมีมีตัวเดียวบ่ครับ
แต่ว่าเห็นสองตัว
มี
แปดสาม
บ่คะ
มีตัวเดียวว่ามีสองตัวนี่ล่ะแปด
แปดสาม
อ๋อ
สาม
เนาะแปดสาม
เห็นสองตัว
เห็นสองตัวถ้าถ้าแม่นก็เอาเอาเอาหนึ่งแปดสามก็ได้
อืมเพราะว่า
หนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่งนี่มาแตาใสครับหนึ่งนี่
หนึ่งแปดสาม
เด็กหน่อย
อืมเล็กน้อย
เล็ก
มีเด็ก
อ๋อ
หน่อยผู้
ผู้หนึ่ง
หน่อยผู้หนึ่ง
หนึ่ง
อ๋อ เด็กหน่อยผู้หนึ่งพระนี่ก็ตีเป็นแปด
เล็กหน่อยผู้หนึ่ง
พระผู้หนึ่งบาดนี้
ได้เนาะค่ะเนาะ
พระ
ก็จุดธูปสามหลอก
มา อืมแล้วก็มาสามคนเนาะค่ะเนาะถ้าถ้า
อืม
แม่น
เว้าเป็นคนนี่ก็คือสามคน
สาม
ก็
แม่น
คน
ตีเป็นหนึ่งแปดสามได้เนาะค่ะ
แม่น
ถ้าสิเรียนสามตูเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เอาปลาแรงมากตัวไหนนอ
ไม่ประแดงก็มักหนึ่งหนึ่งแปดสามแล้ว
อื
อ๋อท่านผู้ชม
อ๋อ
หนึ่งแปดสามถ้าสองตัวล่ะคะป้าแรง
ป่าแรงเพิ่นมักหนึ่งแปดสามเด้อค่ะ
แปดสาม
แปดสามแม่นบ่คะ
แมน
สองตัวเพิ่นเน้นแปดสาม
ค่ะ ถ้าสามตัวหนึ่งแปดสามเด้อค่ะเด้อถ้าสองตัวก็แปดสามค่ะ
แมน
ผู้ผู้เจ้าของฝันเพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ
สิมักหนึ่งแปดสามนี่ล่ะ
แล้วแต่ ท่านผู้ชมที่พิจารณาเบิ่งแปลใหม่เนาะแต่ความฝันเพิ่นผู้ฝันนั่นเพิ่นแปลได้
แม่น
เพิ่นมานี่เพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวเลขอิหยังเลยบ่ครับ
จังสี่เด้อค่ะ
บ่เพิ่นเพียงอันอันนั้นเพิ่นบอกว่าแต่ว่าสิให้อยู่ความรวยเนี่ยเพิ่นก็ว่าพระก็แปลเป็น
ครับ ครับ
แปดบันก็เด็กน้อยก็หนึ่งจุดธูปก็สาม
อืมพระ พระกับแปด
อืมผ้ากับแปด
อืมค่ะ
พระกับแปดจุดธูป
เล็กหน่อยก็หนึ่ง
เล็กน้อยก็หนึ่งจุด
จุดธูป
ค่ะ
ถูกก็สาม
สามดอก
แม่น
ค่ะ
เล็กน้อยก็หนึ่งก็เลยแปลเป็นแปดสามหนึ่ง
แปด
เพิ่นบ
แปดหนึ่ง
สาม
อกเลยเนาะว่า
สามหนึ่งหนึ่งแปดสามก็ได้
จุดสามดอกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
กัดให้ท่านผู้ชมเอาไปล่องตีล่องแปลเบิ่งเนาะครับเนาะให้ซอยกัน
ซอยกันแปรซอยกันแปรเบิ่งเด้อท่านผู้ชมว่าสิแปลว่าจังได
ล่องแปลเบิ่งว่าท่านผู้ชมสิแปลว่าจังไดเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาสามตัวหนึ่งแปดสามนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมไปล่อง ไปล่องตัดเหรียญเบิ่งเพื่อมีโชคใหญ่กับไปปลาแรงเนาะครับเนาะเพิ่นกัดว่าเพิ่นไปกรีดยางเพิ่นว่ากรีดยางแล้วเมื่อยเมื่อยกัดเลยมามานอนพักก็ก็ก็ได้ฝันเนาะครับเนาะได้ฝันเห็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าจะคนก่อนป้า
พระบอก
ค่ะค่ะ
พระบ่
ถ้า
ฝันเห็นพระ
ค่ะ
ถ้ากับ
ค่ะ
ปลาแรง
พระกับเด็กหน่อยแมันบ่
ถ้ากับหยังเนาะค่ะ
ค่ะกับเด็กน้อย
ปลาแรงเพิ่นฝันเห็นพระกับเด็กน้อยกะ
อืม พระกับเด็กหน่อย
ค่ะกับเด็กน้อย
กะเพิ่นก็เลยจุดธูป
ครับครับ
เพิ่นก็บอกให้ว่าจุดธูปสามดอกเพิ่นว่า
อืม
ครับครับ
ค่ะ
พระเด็กน้อยแล้วก็ผู้หญิงผู้หนึ่งแม่นบ่คะ
แม่นเพิ่นก็ว่าให้จุดธูปสามดอก
อืม ค่ะ
อืม
จุดธูปสามดอกให้ขอแม่นบ่คะเพิ่นว่า
บ่เพิ่นก็ว่าสิให้โชคให้ลาภอยู่เพิ่นว่า
โอ้บ่ได้
ค่ะ
อืมค่ะ
ขอเพียงแต่ว่าให้จุด
บ่ได้ขอเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิให้อยู่เพิ่นว่า
อ
ตัวเลขก็ออกืมาน้ำถูกน้ำเทียนเลยบ่ค่ะ
ม
แม่น
ค่ะ
เกี่ยวกับตัวเลขก็ออกมาน้ำถูกเนาะค่ะเนาะแปดสาม
ครับผมก็
ค่ะก็ก็ย้ำตัวเลขอีกเนี่ยค่ะปลาแรง
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสามค่ะก็มีเท่านี้บ่ค่ะคำ
หนึ่งแปดสาม
ค่ะค่ะ
ฝัน
ค่ะ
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 ครับผมกะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ครับขอบคุณ
ป้าแรง
ะ
ป้าเลี้ยงครับที่มาแชร์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความฝันให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้ฟังกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้มีโชคใหญ่ครับป้าเลี้ยงเพิ่นเนาะครับเนาะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขของปลาแล่งเนาะค่ะ เลขของปลาแล่งเพิ่นไปนอนไห้ค่ะ เพิ่นไปนอนไห้เพิ่นก็ฝันเห็นพระยางมาค่ะท่านผู้ชม พระยางมากับเด็กน้อยค่ะสามคนค่ะยางมาสามคนเนาะเด็กน้อยเพิ่นก็แปลเป็นเลขหนึ่งค่ะ พระเพิ่นก็แปลเป็นเลขแปด ก็มาสามคนเนาะค่ะ มาสามเพิ่นก็แปลเป็นเลขสามกะหนึ่งแปดสามค่ะ เลขสองตัวเพิ่นกะแปดสามงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ขอให้สุกๆมันๆกันทุกคนเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คำพูพาเลาะนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะกสิขอจบไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ